สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ปั่นจักรยานชมวิวเหมือนเดิมนะคะ มาจากซื้อของเห็นไหมเนี่ยของเต็มท้ายรถด้วยนะ แล้วก็ ทางกลับบ้านเนาะ ทางกลับบ้านก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ทุกท่าน สวยงามนะ ทางกลับบ้าน เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ทุกท่านเนาะ ไม่ต้องพูดมากให้ภาพมันบรรยายนะคะ ทุกท่าน ภาพมันจะบรรยายได้ดีกว่า นะคะ นี่ สวยๆ พาแล้วก็พาไปค่อยๆไปนะคะทุกท่าน ดอกไม้ ดอกไม้ข้างทางดูนะคะเจ้าค่ะ สวยงามนะคะทุกท่าน บรรยากาศกำลังเขียวชอุ่มเลยนะคะทุกท่านนะ ความสวยความงาม อีกไม่นานก็ร่วงโรยนะคะเนี่ย แล้วก็เป็นผลทีนี้เป็นผลนะจากดอกก็เป็นผลนะคะทุกท่านเนาะ ก็นั้นนะคะขี่ พาชมไปเรื่อยๆนะคะทุกท่านเจ้าค่ะ ดอกไม้ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็สวยเหมือนกันนะคะแดดกำลังอ่อนๆช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงเย็นๆแดดก็กำลังอ่อนๆ ไปช้าๆไปช้าๆค่ะ งามงามงาม นี่สีแดงผลสีเขียว สีขาว ความงามไม่เคยปราณีใครนะเจ้าค่ะ กำลังสวยเห็นไหม ดอกไม้นะคะ งามค่ะงามค่ะ สวัสดีจ้าวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ปั่นจักรยานเที่ยวนะคะทุกท่าน ตามหมู่บ้านอีกซอยหนึ่งนะคะ มีหลายซอยนะคะทุกท่าน แต่ซอยนี้ เป็นซอยที่เฉพาะจักรยานแล้วก็คนเดินนะคะรถวิ่งไม่ได้นะคะซอยนี้เนาะ จะเป็นซอยไปโรงเรียนนะคะ จะเป็นซอยที่จะไปโรงเรียนนะคะทุกท่านเนาะ ก็ไปได้หลายซอยนะคะ ไปทางโรงเรียนเนาะ นี่ก็จะมีที่โล่งไว้นั่งเล่นนะ อากาศสดชื่นวันนี้ แต่มีลมอยู่หน่อยๆนะคะ ทุกท่านเนาะ อากาศก็จะสดชื่นหน่อย เวียนหัวเวียนอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่านเนาะ ปั่นจักรยานมือข้างเดียวนะคะ ทุกท่านอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น อะไรนะ มือถือโทรศัพท์ <laughs> ถ่ายกล้องนะคะ ทุกท่านนะ ถ้ามันงอกแงกงอกแงกงอกแงกหน่อยก็ขออภัยมันมีด้วยนะคะ ทุกท่านเนาะ ตามภาษา คนบ้านๆนี่แหละเจ้าค่ะ ปั่นไปถ่ายไปบ่นไป ก็อยากให้ดูวิวนะคะ วิวแถวหมู่บ้านเนาะบริเวณหมู่บ้านเนาะมันก็มีหลายตอกหลายซอยเนาะแต่ละซอยมันก็แตกต่างกันไปนะคะ ทุกท่านเนาะ แต่ละซอยก็แตกต่างกันไปเอา เจอรถตัดหญ้าเสียงดังแล้วเรา สงสัยเราก็ต้องไปปิดแล้วละมั้งเนี่ย เอารถตัดหญ้าเสียงดังมาก ต้นนี้ก็กำลังเป็นดอกนะเขาบอกว่าเมเปิลแต่ไม่กล้ากินนะยังไม่เคยกิน เพราะว่าเป็นต้นเมเปิลนะ แต่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันคล้ายๆไง บางทีมันคล้ายๆกันเราก็ไม่กล้าเนาะ อันนี้ก็เป็นถนนใหญ่นะข้างบนเนี่ย สำหรับรถวิ่งเนาะไปโรงเรียนเนาะก็เลยไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่เขาเรียกว่าต้นเมเปิล กำลังเป็นดอกงามเลย จอดก่อน ไม่รู้ว่าไม่เคยกินเลยยังไม่มีใครพากิน ก็ไม่กล้ากินนะคะ ทุกท่านเจ้าขา นี่แดดมันส่องเนาะ มันต้องไปทางที่ ไม่สะท้อนแดดเนาะ นี่ นะเจ้าค่ะ ไปที่ไหนที่ซอยไหนก็มีของเล่นเนาะมีของเล่นให้เด็กทุกสนามนะคะ ทุกท่านเนาะ นี่ก็จะเป็นถนนที่ว่า ไปโรงเรียนนะคะ ไปหลายที่นั่นแหละ แต่ว่าทางนี้ก็จะส่วนมากก็จะไปโรงเรียนเนาะ เด็กๆเขาก็เลิกเรียนนะเขาก็จะเดินถนนเล็กนี้นะคะ ทุกท่านเนาะถนนใหญ่ก็เป็นรถนะคะ ฟังไปทางโน้นอีกก็จะเป็น โรงเรียนลูกเป็นสนามฟุตบอลนะคะ เยอะๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ด้วยตรงนั้นหมู่บ้านเพิ่งจะทำได้ปีกว่าเนาะ คล้ายๆว่าเป็นที่โล่งแล้วก็เหมือนบ้านจัดสรรอ่ะเป็นบ้านจัดสรรจะเป็นหลังเนาะ คล้ายๆว่าปล่อยเป็นที่โล่งแล้วใครอยากได้เขาก็ไปสั่งไปจองเอาแล้วก็ปลูก เขาก็ให้เลือกแบบเอาอะไรอย่างนี้เนาะทุกท่านเนาะ นี่แหละนี่แหละ สวยสวยนะคะ สวย นี่ก็เป็นทางที่มาเมื่อกี้นี่นะคะ ทุกท่านเนาะ นี่ก็คือทางที่มาเมื่อกี้นี่นะคะ ก็มีหลายซอยนะคะเพราะมันเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ ทุกท่าน เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะก็มีทุกอย่างนั่นแหละที่นี่เลยไปตรงโน้นก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต2-3ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันก็ไม่ไกลนะคะ อำนวยความสะดวกก็โอเคโอเคนะคะ ทุกท่านเนาะไม่ไกลจากตัวอำเภอเท่าไหร่